ที่เป็นนักมวย พี่อะไรนะ โยมกุ๊กลืมชื่อเฉยเลย จะตายเพราะคอมเมนต์ ถามหาบ้านเลยนะ เนี่ยเขามาว่าครูบาอาจารย์เรา <laughs> ไอเราละเชยอยู่คนจะตายคนพูด คนทุกข์คือคนคอมเมนต์ นะ คนอ่านนะก็ทุกข์ คนคอมเมนต์ก็ทุกข์ นะเพราะอะไรเพราะมันเอาความเห็นสู้กัน นะ ส่วนครูบาอาจารย์นั่งเฉยอยู่ นะ ท่านละเฉยเตยเว้ย เฉยไม่มีอย่างเงี้ย <coughs> เข้าใจไหม <laughs> เหมือน วันนี้เราไปนั่งดู หลวงพ่อปีนเสา พระอาจารย์ปีนเสา ไปไลฟ์สดอยู่ที่ วัดป่าสุขใจ กับครูบาชัยวัฒน์ เขาว่าเอ้าไปโผล่นู่นตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหคอมเมนต์นี่ เนี่ย เราไปนั่งอ่านดู โอ้มันก็หลากหลายความเห็นเหมือนกันนะ <laughs> แต่อย่าลืมนะว่า ทุกความเห็นของเรานั้นออกจากทัศนคติของเรา นะ หลวงพ่อปีนเสาท่านก็พูดอยู่คนเดียวของท่านนั่นแหละ แต่คนฟังได้ประโยชน์ไม่เหมือนกันบางคนได้โทษ บางคนนี่ตำหนิ นะ เหยียดหยามดูถูก นะพยายามสอนท่าน สอนหลวงพ่อปีนเสา นะ บางคนก็ด่า หลวงพ่อปีนเสา นะบางคนก็เห็นอกเห็นใจหลวงพ่อปีนเสา นะบางคนก็ว่าท่านก็พูดถูกเหมือนกันนะ ครูบาไปนั่งดูเห็นไหมว่าหลวงพ่อปีนเสานั่งพูดอยู่คนเดียวนะสนทนากับครูบาชัยวัฒน์สองคน แต่ว่า ผู้ฟังที่ไปฟังกลับได้ประโยชน์ต่างกัน อย่าลืมว่านั่น ล้วนเกิดจากทัศนคติของเราเท่านั้น ถ้าว่าหลวงพ่อปีนเสานี่เป็นภัยจริง เป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์จริง <laughs> ทุกคนที่ฟังหลวงพ่อปีนเสาต้องได้แต่โทษอย่างเดียวเลย แต่พอไปดูบางคนก็ได้ประโยชน์อยู่นะ บางคนก็ได้ประโยชน์ นะ เนี่ย อันนี้เราไม่ได้พูดว่าหลวงพ่อปีนเสาถูกหรือผิดนะแต่เราพูดถึง เรา ผู้ที่กระทบสิ่งนั้นได้อะไรจากสิ่งนั้นต่างหาก นะ เป็นผู้ขนขวายเอาประโยชน์หรือเป็นผู้ขนขวายเอาโทษใส่ในใจตนเอง มองกันตรงนี้ผู้มีธรรม ผู้มีธรรมะมองตรงนี้ไม่ได้มองคนอื่นนะ ไม่ได้มองว่าหลวงพ่อปีนเสานี่ <coughs> ท่านถูกหรือท่านผิดนะ ไม่ได้มอง นะ แต่มองที่ใจเราว่าเรามองท่านยังไงต่างหาก เรามองคนอื่นอย่างไรต่างหาก นะไม่สำคัญว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่สำคัญที่ว่าเรามองคนอื่นอย่างไรและเรามองตัวเองอย่างไร <coughs> นักปฏิบัติธรรมจะเห็นแต่ตัวเองเท่านั้น <coughs> นะ
ขอโอกาสครูบาชัยหน่อยครับ พอดีช่วง หลวงพ่อปีนเสามาที่วัดมีคอมเมนต์ว่า อยากให้ พระปีนเสาเนี่ยเจอกับท่านครูบาชัย ก็คอมเมนต์มาในเชิงว่าครูบาชัยน่าจะจัดหนัก จัดเต็มถล่มท่านอะไรทำนองนี้นะครับขอความเห็นครูบาชัยหน่อยครับ
ไม่หรอกครูบาไม่เคยตำหนิท่านเลยนะ หลวงพ่อปีนเสานี่ไปที่กุฏิเนี่ย ท่านจะไปที่กุฏิ <coughs> นะ แล้วก็ต้อนรับเหมือนพระคันธุกะทุกองค์ นะ สมัยยังไม่เกิดเรื่องท่านเคยโทรมาหาครูบานะ ครูบาสิทธิ์นี่แหละเอาเบอร์ให้ปกติเบอร์เรานี่แทบไม่มีใครรู้จักนะ เบอร์ครูบานี่เป็นเบอร์ที่แบบน้อยคนที่จะรู้จัก ต้องเป็นคนที่สนิทเราเท่านั้นถึงจะรู้จักเบอร์เรา <coughs> หลวงพ่อปีนเสาได้เบอร์เราไปได้ยังไงก็ไม่รู้ น่าจะครูบาสิทธิ์นี่แหละเป็นคนให้นะ ท่านก็โทรมาปรึกษา ว่าจะไปฟ้อง นะจะไปฟ้องโยมเบียร์อาจารย์เบียร์ไปฟ้องแพรรี่โยมแพรรี่ นะแล้วบอกเราก็คุยกับท่านอยู่ บอกว่าชวนท่านมาอยู่วัดเนี่ยนะ บอกว่าหลวงพ่อ ไม่เหนื่อยเหรอ เราว่าอย่างนี้ ถ้าหลวงพ่อเหนื่อยนะ ให้มาอยู่กับผมนะ หลวงบอกอย่างนี้ผมเป็นห่วงหลวงพ่อนะ ท่านก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ผม ท่านว่า มันเป็นหน้าที่ผม นะ คือท่านจะมุ่งไปสู่การปกป้องศาสนาของท่านแบบนั้น แล้วบอกลองมาปกป้องศาสนาแบบหลวงตาดูดีไหมหรอวะแล้วก็ชวนมา อยู่วัด คือไม่อยากให้ท่านไปทำอย่างนั้นเพราะมันไม่งดงาม นะตั้งแต่ยังไม่เป็นเรื่องนู่นนะ แล้วก็ได้เตือนท่านไปแล้วท่านก็ไม่ฟังแล้ว ถ้าท่านไม่ฟังพวกเราก็ปล่อยแล้วก็เอาเลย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 แล้วก็ยุใส่เลยนะ ก็เขาไม่ได้มาขอความเห็นเรานี่ แต่เขามาขอให้เราสนับสนุนเขาเนี่ยแต่ครูบาก็ไม่ได้สนับสนุนนะ ก็ไม่ได้ไปห้ามเขาด้วย นะเพียงแค่ชี้อีกทางนึงว่า ถ้ามาอยู่นี่ดีกว่า เวลาท่านไปกุฏิเงี้ยนะท่านจะชอบไปที่บางทีท่านก็ไปหาที่กุฏิ แล้วก็ชงกาแฟให้ฉัน ท่านจะพูดธรรมะแล้วก็บอกอันนี้กาแฟนี่อร่อยไหม นะท่านจะพูดเรื่องการเมืองแล้วก็ท่านเอาเครื่องดื่มนี้ไหม แล้วจะพาคุยเรื่องอื่น เพราะท่านจะอยากพูดแต่เรื่องนี้ นะ ท่านจะอยากพูดแต่เรื่อง ศาสนา เรื่องศาสนาอื่น นะพูดถึงเรื่องอิสลามอย่างนั้นอิสลามอย่างนี้ พูดถึงคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ คือท่านมีทัศนคติมุมมองว่าศาสนาพุทธจะเสื่อมเพราะลัทธิอื่นศาสนาอื่น นั่นคือมุมมองของท่าน ทีนี้พอท่านมีตรงนี้เป็นเชื้อของใจท่านอยู่ ท่านก็จะตีไปเลยว่าใครที่อย่างเงี้ยเป็นพวกที่แฝงตัวเข้ามาทำลายศาสนา สังเกตดูสิ เพราะนั่นคือเชื้อ นะเราก็เลยไม่คุยเรื่องนี้ นะ ถ้าสนทนากับครูบาเนี่ยครูบาไม่ไปขัดแย้งกันหรอก เลิกขัดแย้งแล้ว นะมันเกินสอนแล้วคนประเภทนี้ นะมีแต่หลวงตาคนเดียวแหละที่จะพูดได้ เนี่ยครูบาทุยก็พูดดีนะ เอาไปเถียงกับครูบาทุยหน่อยละดีแล้ว นะ แม่ชีจะได้ลุ้นหน่อยว่าใครจะชนะวันนั้นนะลุ้นกันเลยเหมือนมวย นะ ไปได้เหมือนกันนะต่างคนต่างไปรูใครรูมันเหมือนกัน นะแต่ ถ้าเป็นนักมวยก็ยกให้ครูบาทุยชนะวันนั้น นั่งฟังอยู่ นะถือว่าครูบาทุยนี้เป็น MVP อยู่ นะชนะเลิศ ในการดีเบตในครั้งนั้น นะจะมาสู้ครูบาทุยได้ยังไงครูบาทุยพูดถึงตัวเองเนี่ย พูดถึงเรื่องตัวเองจะพูด ออกไปข้างนอกแค่ไหนครูบาทุยก็ดึงเข้ามาเรื่องตัวเองมามองตัวเอง เพราะมันพูดถึงธรรมะ ครูบาทุยสอนเรื่องธรรมะ แต่พระอาจารย์ปีนเสาท่านจะพูดนู่นออกไปทางสังคมไปทางอะไรนะท่านก็ว่าท่านเข้าใจธรรมะก็ถูกท่านเข้าใจแบบท่านนั่นแหละ นะ จะให้มันเข้าใจแบบครูบาทุยนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก นะ ถ้าท่านเข้าใจแบบครูบาทุยท่านไม่ไปอย่างนั้นหรอก นะถ้าท่านเข้าใจจริงๆนะ เห็นไหมแล้วจะสอนยังไงล่ะ ถ้ามาพูดกับครูบาเนี่ยยิ่งแล้วนะครูบามันจะเอาเลยเอาเลย <laughs> อยู่ไกลตีกันเพิ่น เอามันตีกันมันเจ็บพุ่น นะก็จะรู้สึกตัว นะให้มันเกิดประสบการณ์กับตัวเอง นะ ทีนี้ก็เป็นเห็นไหม นะก็ดีเหมือนกันนะ สังคมเราจะได้ตื่นตัวเรื่องธรรมะมากขึ้น จะได้เริ่มคัดสรรว่าอะไรคือธรรมะ นะ อะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองที่แท้จริง นะจะเริ่มคัดสรรเริ่ม มันก็เริ่มจากความเห็นนี่แหละ นะ เริ่มจากการเรียนรู้ความเห็น มุมมองของความเห็นเพื่อออกจากความเห็นเหล่านั้น มันต้องถกเถียงกันจนเกิดภัยก่อน นะ พอมันเห็นภัยเห็นโทษของความเห็นมันจึงจะพากันออกจากความเห็นนั้นได้